Generation. I try to get through. I think to my heart people the floor. If you go hard, you gotta get on the floor. If you go step on the floor. If you are landing on the tears of the floor, make the sweat on the floor, here we were on the floor. Don't stop, keep it moving, put your drinks up. Body up and dropping on the floor. Let the rhythm take you on the floor. You know we're running tonight on the floor. Brazil, Morocco, London to Ibiza, straight to radio, Vegas to Africa. Dance the night away, you dance naked on the floor. Dance the night away, 'cause tonight we gonna La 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 la. Tonight we got me on the floor. La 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 la. Tonight we got me on the floor. I know you gotta put your hands on the floor and keep on rocking it up on the floor. If you were coming up, it was on the floor, so you with me on the floor, on the floor. Don't stop, keep it moving, put your drinks up. It's getting there, it's getting on the floor. We never quit, we never rest on the floor. We fight and run, we flop, we fly on the floor. Brazil, Morocco, London to Ibiza, straight to radio, Vegas to Africa. La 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 la. Tonight we got me on the floor. La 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 la. Tonight we got me on the floor. La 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 la. Tonight we got me on the floor.
ในเดือนเราหัวใจไม่เหงาสักที อะไรที่ลึกๆยิ่งนานยิ่งใจไม่ดี มีแต่คืนที่ใจ ข้างในมีไฟร้อนรน เมื่อความรักมันหมดก็ดูเราร้อน จะไปแสงสี สวยสวยเหมือนที่เธอรักดี จะอยู่กับสายฟ้า สีสัน ได้หัวใจทันที มันร้อนก็คงไม่กวนหัวใจ อะไรที่ลึกๆก็คงจะจางหายไป อาจมีสักคืนที่ใจ ข้างในมีไฟร้อนรน เมื่อความรักมันหมด มันก็ดูเราร้อน แสงสี สวยสวยเหมือนที่เธอรักดี จะอยู่กับสายฟ้าเสียงสีสัน แล้วหัวใจทันที คืนที่ใจ ข้างในมีไฟร้อนรน เมื่อความรักมันหมด มันก็ดูเราร้อน จะไปแสงสีกับสิ่งสวยสวยเหมือนที่เธอรักดี จะอยู่กับสายฟ้า สีสัน แล้วหัวใจทันที สิ่งสวยสวยเหมือนที่เธอรักดี จะอยู่กับสายฟ้าเสียงสีสัน แล้วหัวใจทันที วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน จุดธูปเทียนเทียนร่วมกัน อาชีพชานจะรักมันที่รอ มีของขวัญให้มา เป็นผ้าเช็ดหน้ากระโบกผูกผม ที่ผูกผมให้น้อง ตามองมาสวยกับน้อง น้องอายหน้าแดงนั่งกลมหลบสายตาคมเมื่อพี่จ้องมอง งานวันออกพรรษา ผ่านมาสีหน้าไม่ผ่อง สัญญาไม่เป็นสัญญา พบดอกฟ้าลืมดอกฟักทอง ไม่หันมาเลี้ยวเกี่ยวของ โอ้ใส่น้องเป็นโบสีดำเอาแรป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  ลืมเข้ามาแต่สัญญาบอกว่าลืมเข้ามาแต่สัญญาบอกว่าเอาภาษาไหนแหละที่ขอน้องแต่งงานขึ้นสู่บ้านที่ขอแต่งเป็นเอาวสนาสนวนเปิดหูฟังแล้วเสียงยังแววและติดหูหนังอยู่เสียงยังแววติดหูหนังอยู่ไม่ได้บอกหูเป็นนอนใจโย่ใจโบราณสีดำเลยโบราณสีดำก่อนงานหายใจไม่เห็นหน้าหรือว่าความฝัน จะมองทำไม ไม่เหมือนหนุ่มคนนั้นชิคกี้พายเข้ามากันแต่ฉันไม่เป็นสายตาว่าน้องหญิงจริงเราไม่ใช่หรอกนะ ด้วยใจฉัน รักมันไม่เสื่อมศรัทธา ยังจำและคำมั่นสัญญาตราบชีวานี้ยังจดจำ น้องโบผมเป็นโบสีชมพู แต่โบผูกใจหนู ทำไมเราเป็นโบสีดำโบไม่มีทางแก้รักแท้คงไม่จางเพียงคืนของคำคำสัญญายังจำเลยเอาแรปแรปรอบ ฟังแค่เกินละเมื่อหาเวโยฟังแค่เกินละเมื่อหาเวจิกดาวเด้อย่างคิดว่าทางที่ว่าได้ทางไปทำอะไรใครรักก็กินน้ำตาลิ้นตะหมกนอนนอนเดือนจากเดินเลื่อนไปมันค่ะปีก็มีความหวัง อักษรรักกับผ้าเช็ดหน้าก็ยังอะอะกูใจบอกได้อะหัวใจกูดูฉันเหลือเกินโอ้ โบผู้คงเป็นโบโบสีชมพู แต่โบถูกที่หนู ทำไมเราเป็นโบสีดำโบไม่มีทางแก้รักแท้ยังคงไม่จำเพียงแค่สองคำคำสัญญายังหาไม่เจอ คนก็เกินละเมื่อหาว่าเวคนก็เกินละเมื่อหาว่าเวผมจะได้มายิ้มส่วนหน้าที่เป็นละถ่ายอยู่ใจเอา จะกินยา ขอบคุณค่ะ เดี๋ยว ที่จะบอก เพลงที่ต่อกันนี่มันไม่ได้เข้ากันเลยเพราะว่ามันแหวกแนว จะบอกว่าไม่มีใครไม่มีใครคิดหรอกว่าเพลง ผีเสื้อราตรีจะต่อด้วยโบราณสีดำนะคะไม่มีมีที่นี่ที่เดียว
ใช่ ใช่แล้วใช่แล้วที่นี่ที่เดียวนะครับขอเสียงกรี๊ดให้แพรอีกทีนะฮะ ผมว่า ผมผมเข้าใจแล้ว ผมเข้าใจแล้วไอ้ที่ผมว่ามันแหวกเนี่ยคือมันเนี่ยแหวกแนว อ๋อคือมันนี่เองอ๋อมันแหวกแนวนะครับเอาพวงมาลัยไปเก็บก่อนรู้สึกว่าล่อตาพี่แล้วเกิน
ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะเด็ด เออเอาไปเอาไปนะครับแล้วก็เมื่อกี้ เออเอาคุยอะไรกันเหรอ
ค่ะคุยค่ะ
เขาเขาจะแบ่งแบ่งแบ่งครึ่งหนึ่งนับหรือยังเนี่ยเศษนี้ขี้ขโมยมากนะ
สองสามพวงค่ะ เริ่มที่พวงที่เราไปสามรุ่นเรานะ
เออ อ๋อ เมื่อกี้ระหว่างที่ร้องเพลงไปนะครับใจไม่ได้โฟกัสกับเนื้อเพลงเลยนะครับ
เก้าเก้า เออ เออ เออ
เออนะฮะ
นี่เป็นแรปนะคะเป็นแรป
เป็นแวบ
อะโกโกไม่มีแรปมีแบบเต้นแล้วต้องมีแรปก็เลยจัดแรปให้เลยตอนท้าย แรปโบราณสีดำถูกใจไหมคะ
อ่ามีใคร มีใครร้องร้องได้ไหมครับมีใครร้องตามทันไหมครับ
ฟังอย่างเดียวเซิร์ฟอย่างเดียวเป็นพอค่ะเราร้องให้เอง
แพรวจัดให้แล้วเมื่อกี้เห็นมีน้องน้องตัวเล็กๆมายืน เต้นกับกำแพงอยู่ตรงนั้นด้วยนะ ชอบมากนะครับน้องมีทางของตัวเองจริงนะครับ หน้าเขากำแพง
น้องก็เป็นศิลปินเดี่ยว
เออไม่
ไม่สนใจค่ะศิลปินเดี่ยว
ไม่สนใจใครแล้วเออ อนาคตไกลมากนะครับเอ้าเดี๋ยวตอนนี้นะครับ มีกิจกรรมพิเศษพิเศษ
ค่ะ
ค่ะ
มีกิจกรรมค่ะมีแจกของรางวัลจับฉลากแจกของรางวัลค่ะ
อ่ามีของที่ระลึกพิเศษมากๆเลยนะครับสำหรับใครนะครับตอนนี้รู้สึกว่า
อ่า อ่า
ทุกๆคนที่เข้ามาจะมีบัตรใช่ไหม บัตรที่ห้อยคอเนี่ยแล้วก็จะมีเลขใช่ไหมครับใช่ไหมเป็นเลขหรือเปล่า อ่านะครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวเราจะมาจับฉลากกันนะครับว่า
ค่ะ